เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 16 นะครับ ก็มีการอัปเดตในส่วนของกิจกรรมมาใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ และก็ที่สำคัญเลยนะครับ ผมขออนุญาตฝากร้านเติมเกมไว้ก่อนละกันนะครับ
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
โอเคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NutserX อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับวันที่ 16 นะครับเช้าวันใหม่นะครับหลังจากการอัปเดต patch ล่าสุดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆ อย่างแรกเลยมันจะมีในส่วนของกิจกรรม Thor Cup ใหม่แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะทายผลนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือรอบ 32 ทีมนะครับเข้ารอบ 16 ทีมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของของรางวัลตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สามารถเข้าร่วม Thor Cup ได้นะครับ ก็จะได้รับจดหมายไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เข้ารอบ 32 ทีมนะครับ หรือว่าได้ทำการตกรอบไปก็จะสามารถได้รับในส่วนของของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงนะครับ ไม่ได้เข้าไปในส่วนของกิจกรรม Thor Cup นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ Division เนี่ยก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับคำอธิบายนะครับว่าในส่วนของกติกานะครับ แล้วก็ในส่วนของกติกาทีมแรกนะครับ แล้วก็การเดิมพันนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะดูได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าแต่ Division นะครับมันจะมีผู้เข้ารอบนะครับ หรือว่าผู้ท้าชิงกันเนี่ยมีแค่ 2 ปาร์ตี้เท่านั้นเราก็มาดูนะครับว่าแต่ละทีมนะครับมีความเก่งแค่ไหนนะครับ นี่เลยนะดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เราอาจจะดูจากยศไหมนะครับ หรือว่าจะดูจาก CP ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าทีมไหนจะชนะนะครับ เราก็ต้องมาทำการสุ่มดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ อัตราการต่อรองนะครับ 1.5 นะครับ แล้วก็อัตราการต่อรองปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 6.00 นะครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดเพื่อนนะครับทายในส่วนของทีมนี้ไปแล้วทีมนี้ชนะนะครับ เราก็จะได้ 6.00 เท่าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะเดิมพันทีมไหนนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะดูได้นะครับในส่วนของการเดิมพันนะครับ ก็เดิมพันได้ทั้งหมดแค่ 4,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ อัตราการต่อรองนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็ทำการเดิมพันกันด้วยนะครับ ในส่วนของ Division ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Division ต่างๆนะครับทำการลงเดิมพันกันได้นะครับ ตรงนี้ก็ส สบายๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับรางวัลกิจกรรมรับชมนะครับนี่เลยนะครับก็มีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า Event Quest ตรงนี้นะครับสามารถที่จะมาทำใหม่กันได้แล้วนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของเพชรเยอะมากขึ้นนะฮะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับคนไหนที่เป็นสายฟรีและต้องการใช้เพชรนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Thor Cup นะครับเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับทำให้ผู้เล่นนะครับที่มีงบประมาณในการเติมน้อยเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้เช่นกันโดยการใช้เพชรนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มาใหม่เลยนะครับล่าสุดนะครับก็คือชุดแฟชั่นนั่นเองนะครับชุดแฟชั่นนี้ก็ถือว่าน่ารักมากๆนะครับตัวผู้หญิงก็ดูโอเคอยู่เหมือนกันนะครับก็หลักๆแล้วนะครับก็จะมาวันนี้วันแรกนะครับเราก็ไปจบวันที่ 30 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ status กันนะครับเริ่มต้นด้วยเสื้อก่อนเลยแล้วกันนะครับเสื้อนะครับ Lucky Clover นะครับก็บวก PATK นะครับ 3.50% นะครับ MATK 3.50% Luck นะครับบวก8นะครับแล้วก็ Hit บวก5นะครับแล้วก็ Crit Def บวก2นะครับ Damage Reduction จากบอสนะครับหรือว่าโดนบอสตีเบาลงเนี่ย5%นะครับแล้วก็สร้าง damage ต่อบอสนะครับบวกอีก 5%นะครับ Total Ability บวก2นะครับเมื่อ normal attack นะครับหรือเมื่อโจมตีธรรมดามีโอกาส 5%เกิด crit damage บวก 3%ต่อเนื่อง 5 วิ โดยไม่มีเวลา cooldown นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับเอามาใส่ให้กับ sniper หรือว่าเป็นพวกแอดได้นะครับผมแนะนำว่าน่าจะใส่แอดน่าจะเอาเรื่องนะครับ หรือว่าจะเป็น sniper ADL ก็ได้นะครับ อ่ะแล้วก็อีกอันนึงนะครับในส่วนของแว่นตานะครับสำหรับแว่นตาเนี่ยบวก PDEF 16 นะครับ MDEF 6 Strength 5 INT 5 นะครับ PDEF 1.50 MDEF 1.50 นะครับแล้วก็เมื่อ HP มากกว่า 70% นะครับสกิล global cooldown นะครับของสกิลลดลงนะครับ 4% movement speed นะครับบวก 3%แล้วก็ damage ต่อ monster ทุกขนาดบวก 3%นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีดีไหมดีเลยนะครับเอาไว้ใส่ฟาร์มได้นะครับเพราะว่ามันตีทุกขนาดบวกอีก 3%นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับในส่วนของหลังนั่นเองนะครับก็เป็นน้องกระต่ายนะก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับ PDEF บวก16 PATK บวก 2.50 MATK บวก 2.50 MSPD บวก 2%นะครับแล้วก็ Damage Reduction นะครับจากบอสบวก 5%อีกแล้วนะครับ Global Cooldown นะครับลบ 4% Total Ability บวก 3 เมื่อสังหารศัตรูมีโอกาส 20%ให้เพื่อนในทีมนะครับที่อยู่ในรัศมี 10 เมตรนะครับรวมไปถึงตนเองนะครับมี PATK และ MATK เพิ่ม 1.50% Movement Speed นะครับบวก 3 แล้วก็ P Damage Reduction บวก2นะครับต่อเนื่องกัน 10 วิเนี่ยผมมองว่านะครับสำหรับหลังอันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นหลังที่ดีอันนึงนะครับเอาไว้ช่วยในส่วนของทีมปาร์ตี้ได้ดีนะครับในการลงดันหรือการลงบอร์ดก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่ง PVP ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะมันบวกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของแว่นนะครับมัน status คล้ายๆกันใช่ไหมครับเราสามารถที่จะใส่ทั้งหลังใส่ทั้งแว่นได้นะครับอ่ะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับในส่วนของหมวกนั่นเองนะครับหรือว่าส่วนหัวเนาะก็บวก P def นะครับ16 M def บวก6นะครับ P damage M damage นะครับบวกอย่างละ 3%แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเมื่อโจมตีนะครับมีโอกาสเพิ่ม ignore P def นะครับแล้วก็ ignore M def นะครับให้กับทีม 5 แต้มกระตุ้น cooldown 3 วินาทีนะครับต่อเนื่อง 20 วิทับซ้อนสูงสุด 10 ชั้นนะครับก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับหมวกอันนี้เนาะก็ไม่ต้องใช้หรอกนะครับแต่ถ้าเกิดจะใช้จริงๆนะผมแนะนำนะเสื้อสามารถใช้ได้นะครับแว่นสามารถใช้ได้เอาไว้ฟาร์มนะครับแล้วก็ในส่วนของหลังก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับเอามาใส่สำหรับการช่วยปาร์ตี้นะครับอันนี้อาจจะใส่เป็นพวกสไน ADL หรือว่าจะเป็น Assassin ก็ได้นะครับเพราะมันบวกขีนะฮะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมที่เข้ามานะครับก็สรุปให้สั้นๆนะครับว่าในส่วนของวันที่ 29 นะครับก็จะมีอาชีพใหม่เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าผมจะเปลี่ยนเลยไหมนะครับเพราะตอนนี้กำลัง2จิต2ใจอยู่ว่าผมจะเปลี่ยนไหมนะครับเพราะว่าอยากจะทำการซื้อแพ็คเด้งนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ best sale เนี่ยอีก 6 ชั่วโมงนะครับมันก็จะหมดแล้วนะครับก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมก็จะทำการเหมาไปเลยนะครับสำหรับ 3 แพ็คนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของเกม Ragnarok Origin นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมาอัดช่วงเช้านะครับเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ช่องผมเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย